ใส่หลับและนิ่งเลยตายเป็นหลับเลยเอ้ย
หลับเป็นตาย
ยายเดี๋ยวผมเปิดประตูน้ำให้นะ เออประตูลมเนี่ย เฉยๆนะ
โอ้โหนี่ ออกครับพี่เกียวออกเลยครับออกเลยออกเลยครับออกเลยครับพี่เกียวออกเลยออกเลยออกออกไปเลยออกไปอยู่ที่อื่นไป
เฝ้าร้านอยู่ครับ
เฝ้าร้านอยู่นะโอเคโอเคโอเค
คุณอยู่เฉยๆก่อนนะครับ
ผม
เออ ดูท่า น่าจะตายมานานแล้วเนี่ย
กลิ่นหึงเลย
กินศพอ่ะ
กลิ่นกัญชา เอ้า คุณเป็นอ่านบทเหมือนผมเลยเหรอ
อ่านบทกูอ่านใจมึงเนี่ย เดี๋ยวมึงก็ต้องพูดออกมาอีก
ไม่ใช่ มีใครสูบกัญชาแถวนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่มีครับ
บอกเขาอย่ามาสูบนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อศพแพ้
คุณมีความผิดนะเนี่ย
ผิดอะไรครับ
คุณเอาแป้งมาโรยเนี่ยกบเกลือนหลักฐานเหรอ
ไม่ใช่แป้งรังแค
ฮะ
รังแค รังแคของคุณยายอ่ะ
โอ้โหนี่ศพนี่สกปรกมากเลย
แล้วอีกอย่างอ่ะคุณยายเขายัง
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องพูด เออ
ผมขอพูดหน่อยเดียว
ผมบอกว่าห้ามพูดไง
ผมต้องพูดถ้าผมไม่พูดอ่ะผมตกงานแน่ครับ
คุณจะพูดอะไร
ผมจะบอกว่าร้านเนี้ยมีเบอร์ดี้ Black Red Sugar ขายด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
นี่เลยค่ะเบอร์ดี้ Black Red Sugar หอมจัดเข้มจริงแถมน้ำตาลน้อยแคลอรี่ต่ำแค่สามสิบห้าแคลเองนะคะพี่
ฮะสามสิบห้าแคลเองเหรอดีเลยน้องเข้าทางพี่เลยเพราะช่วงนี้พี่กำลังคุมน้ำหนัก น้ำหนักด้วยขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
กินกาแฟหอมติดจมูกมาก อร่อยเข้มจริง
แล้วตอนนี้ทางเบอร์ดี้มีแคมเปญฉลองครบ สามสิบ ปี แจกแหลกทั่วไทยลุ้นโชคสุดว้าวไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์ทองคำหนักหนึ่งสลึงและรางวัลอื่นๆมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทนี่พี่ได้ส่งแต้มไปลุ้นโชครอบสุดท้ายกันหรือยังคะ
โอ้ส่งสิน้องแหม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วเขาจะประกาศผลวันไหนวะเนี่ย
วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทาง Facebook Fanpage Birdie World ค่ะถ้ารวยเป็นเศรษฐีแล้วอย่าลืมกันนะคะพี่
ไม่ลืมแน่นอนจ้ะน้องงั้นวันนี้นะจัดมาให้พี่เลยลังหนึ่งจะดื่มไปลุ้นโชคไปนี่
จัดไปเลยค่ะพี่
อ่าเป็นไงมาดูศพสักกาแฟเบอร์ดี้ลังหนึ่ง เป็นไง หามีที่ไหน
เกิดขึ้นได้หมดแหละที่เนี่ย
เราคือหน่วยอะไรบอกเข้าไป
กอง พิสูจน์หลักสี่
ว้ายแจ๊สหลักฐาน เฮ้ย แจ๊ส
สวัสดีครับ
นี่มันลูกสามห้าเจ็ดซื้อจากร้านเฮียฮงหลังดีโอสยาม ไอ้นี่มันปืนมีนายเด็กซุ้มแน่นอน
เอ่อ นายครับ อันนี้ ตะกรุดลูกปืนอาจารย์ออสวัดสายไหมครับของผมเองครับ ขอโทษด้วยนะครับ
โอ้โห ไอ้นี่มันมืออาชีพจริงอะมันยิงนัดเดียว แล้วมันทำลายหลักฐาน
ไหนพี่บอกรอยอะไรนะฮะ
มันมือปืนไง
มือปืนไหนฮะ
นี่ไง
นี่เหรอ
มันคือฆาตกรรม
ฆาตกรรมไหนนี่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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เองสมรู้ร่วมคิดเหรอฮะ
ไม่ได้สมรู้ร่วม
ทำลายหลักฐานเหรอ
เปล่ามาสติกเกอร์ของหลานผมมามาแปะเล่น
มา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 เนี่ย โอ้ยดำน้ำไปเลยมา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 
เฮ้ย
มันมาแปะเล่น
เดี๋ยว นี่พวกมันใช่ไหม
ไม่ใช่พวกมันครับ
นี่มันส่งมาใช่ไหม
หลานผมมันเอามา
หลานอะไรเล่า อ๋อนี่นี่เหรอ นี่เหรอ ไป ไป
เหมือนมาดูคนเมาเล่นกันเลย
ไอ้นี่นะมันไม่ยอมบอกความจริง
ผมบอกหมดแล้ว
มีทางเดียว
ทำไงท่าน
ไปเอาน้ำมา
เฮ้ย
ครับจะทำอะไรผม
บอกบอกบอกนะ
ผมไม่มีอะไรจะบอก
มึงจะบอกไม่บอกฮะ มึงจะบอกไม่บอก
ผมไม่บอก
มึงอยากหายใจไม่ออกใช่ไหม
ผมไม่มีอะไรจะบอกจริงครับ
ไม่พูดมึงจะพูดไม่พูด มึงยังกล้าเหรอ นี่มึงยังกูรู้ไหมกูตำแหน่งอะไร
ผมไม่รู้
มึงยังกล้า มึงยังกล้าเหรอ เอามึงหลบเหรอ มึงหลบใช่ไหมผมมึงหลบใช่ไหมมึงหลบใช่ไหมมึงหลบใช่ไหม
กดผมไม่ตายผมก็ไม่พูด
มึงจะพูดไหม
ผมไม่พูด
มึงจะพูดไหม มึงจะพูดไหม
ผมไม่พูด
มึงจะพูดไม่พูด ไม่ต้อง มึงจะพูดไหมมึงจะพูดไหม
เลือกแล้ว
มึงจะพูดไม่พูด
ผมไม่มีอะไรจะพูด
ไม่งั้นมึง
ไง
โอ้ยเหี้ย มึงนี่มัน มึงนี่มัน กักขระวิชา มึงมันฉลาด
มันไม่บอกเอาไปเก็บ จับมาตรวจเยี่ยวไป
ตรวจเยี่ยวเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มาตรวจเยี่ยว
เยี่ยวผมไม่มีความผิดอะไรอ่ะ
ออกมาดิ
เยี่ยวผมไม่ได้ฆ่าคนนะ
ตรวจเยี่ยวไป
เยี่ยวมา เออ ใช่ครับเรียบร้อย โอ้ยไอสัตว์ไม่ได้กินเบียร์
มันบังคับให้ผมเยี่ยวอ่ะ
ไม่มีไม่มีพ็อปเหรอ เราไม่ใช้พ็อปกันวะ ใช้พ็อปก็ได้มาออกทีวีมันก็คนไม่ได้กินหรอก
ไม่เลียวไม่ทันไม่เลียว
พิสูจน์ มันมีสารเสพติดอยู่ข้างในหรือเปล่า
มึงบอกกับกูมาก่อนได้ไหมไอ้เยี่ยวเนี่ยของจริงหรือเปล่าวะ
ลองพิสูจน์ดู
พิสูจน์
คนอื่นอะ เป็นมุก แต่คนอย่างมึงกับชั่ว ไอ้เราก็ไม่รู้ว่ามันไปสะบัดกันจริงๆหรือเปล่า
พิสูจน์ดู
ท่านครับ
ไม่ถ้าผสมผสมอย่างละครึ่งก็ไม่รู้นะถ้าผสมอย่างละครึ่งก็ไม่รู้หรอก
ใช่ผสมปะเนี่ย
น้ำ น้ำครึ่งนั่นครึ่ง
ยังไง
ไม่ใช่
ฉีกปิดออกมานิดนึงแล้วก็ ใส่เย็นๆลงไป
รายการเหี้ยเอาเหี้ยมาเล่นจริงๆบ้า
ตกลงมีสารต้องห้ามอยู่ใน
ท่านครับ
เยี่ยวไหม
ผมว่านะฮะหลักฐานไม่ชัดเจนฮะ ผมขอไปดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวนี้มึงซ่อนสารเสพติดไว้ใน หาไม่เจอในเยี่ยวไป
ไปไหนพี่
ไปเอาออกมา ฮะ
แต่แน่พูดเล่นครับท่าน มันคือมุกตลกครับผมผมว่านะฮะ เรามาพิสูจน์หลักฐานกันดีกว่า ผิวหนังหยาบกร้านหน้าตาหยาบคาย น้ำลายฟูมปาก สภาพศพนะครับท่าน เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนฮะ และศพของยายท่านนี้ น่าจะถูกลำเลียงมาจากประเทศเพื่อนบ้านครับผม ผมว่านะครับท่าน เวียดนามตอนเหนือ
จะเงียบนานไหม
รหัสหน้ามานุหงจะเป่าเมืองไทย นะครับผมว่าเราจะย้ายศพเลยนะฮะท่าน
ห่อศพให้เรียบร้อยแล้วรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่มีอยู่ในนี้นะแล้วก็เอาศพเนี่ยขึ้นรถตอนนี้เลยไป
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอ ขอชันสูตรก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเราไม่ทราบว่า ดี เอ็น เอ เขา เป็นใครด้วย บางทีเดี๋ยวพวกเราจะซวยกันได้นะครับ พี่อ่า เดี๋ยวผมทำไฮฟูดห้องไหน
ไม่ใช่คลินิกศัลยกรรม
เจ้าเลยพี่ อะไร โอ้
เออผู้กองผู้กองผู้กองตั๊กผู้กองตั๊กมาดูใกล้ๆ
ครับครับ
โอ้โห โอ้ผมว่า ถ้าผมเดาๆการตายเขาน่าจะเกี่ยวกับติดเชื้อ แหม อยู่ไกลๆยังได้กลิ่น ผมขอตรวจดูก่อนนะครับว่าเขาเขาป่วยเสียชีวิตหรือว่า อะไรยังไงนะครับ อ่าเป็นหวัดเป็นอะไรนะ คุณขอ โอเคครับ น่าจะติดเชื้อโควิดเวียดนาม
โควิดเวียดนามเลยเหรอ
ครับ
เออตกลงให้ผมเคลื่อนย้ายศพเลยไหมฮะ
ไปขึ้นย้ายเลย
ไปไปเอาศพขึ้นไปขึ้นย้ายศพ
ไปเอาขึ้นไป
ไปเดี๋ยว
เอาไปที่กองชัน
ไป
ไอ้น้องอะไร
อะไรเนี่ย
ใครอ่ะ
ทำไมศพเนี่ย
เฮ้ยน้อง
นี่ กูถามพวกมึงเนี่ย มึงมาทำอะไรกับพ่อกูเนี่ย
พ่อที่ไหนนะผู้หญิง
นี่พ่อกู
ยาย
นี่เขาแต่งชุดแบบนี้นี่เขานอนติดหญิงมาสามเดือนแล้วเนี่ย
ติดเตียง
กับเมียจับได้ไง เมียตีขาไอ้นำมาพึก มึงทำอะไรกับพ่อกู ใครหัวหน้าพวกมึง ใครหัวหน้า เรียกมาคุยดิ พี่เหรอ พี่มายุ่งอะไรกับพ่อผมอะ
บอกคนตาย
ตายที่ไหนเขายัง
ยังไม่รู้เลยว่าพ่อตัวเองตายอ่ะ
พ่อผมยังไม่ได้ตาย
ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นได้ไงพี่มาทำอะไรกับเขาอะ
เวลาคนเสียคนที่รักที่สุดไปเนี่ยอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้นะใจเย็นใจเย็น โอ้
จะให้ผมเย็นได้ไงอะพวกพี่มายุ่งอะ
โอ้ยังเด็กอยู่เลยเราใจเย็นนะ ไปเอาขึ้นรถไป
เอาไปไหนล่ะอยากใครห้ามมายุ่งนะไม่ใช่
แล้ว
เขายังไม่ตาย
เขาตายแล้ว
เขายังไม่ตาย
เอ้า นี่กองชันสูตรนี่คิดว่านี่ตำรวจปลอมเหรอ
ก็ผมรู้ตำรวจจริง
นี่ของจริงเขาก็บอกว่าตายตายตาย
เขายังไม่ตายนี่พี่มาผิดที่ป่ะเนี่ยฮะ
เอ้าก็ ผิดที่อะไรเราเขาแจ้งมาร้านกาแฟไง
ก็ใช่ในร้านกาแฟ
เออร้านกาแฟที่ไหนเรามันจะมีเยอะแยะไปหมดเลยก็นี่กับร้านกาแฟ
แถวนี้มีสามร้าน
เหรอ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟแล้วอืมใช่ ซอยแปดอ่าซอยแปดนี่ซอยอะไร
ซอยยี่สิบสาม
ซอยยี่สิบสามในซอยแปดไงโอเคเจอกัน
เฮ้ยแล้วใคร ยังไงเนี่ยหัวหน้ามึงไปแล้วเนี่ย มึงไปทำอะไรกับพ่อกูอะ
ผมมาขายประกัน
ฮะ มึงทำอะไร
ผมเปล่าทำฮะ
มึงเหรอ
ไอ้นี่ทำฮะทำหนักเลยฮะ แยกจมูกพ่อพี่
สวอปครับ
สวอปอะไรเขาไม่ได้เป็นโควิด
พอดีผมผมไม่ทราบจริงฮะ
ฮะ
พอดีผมไม่ทราบอุ้ยบินได้
ใครรับผิดชอบกับพ่อกูเนี่ย
ผมเองก็ตามนายมาครับ ผมเองก็ไม่รู้เรื่องเลยฮะ
แล้วมึงไม่สืบให้ดูดูให้ดีก่อนนะแล้วพ่อกูเป็นอะไรปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อ พ่อเป็นไงพ่อ
ไอ้หนู
ฮะ
ไม่ลูก
ไม่ต้องมีเรื่องกันเหรอ
ไม่ได้พูดอะไรเลยอะ ไม่ได้พูดเลยคำเดียวเลยไม่มีเลย
พ่อ ตั๋วเวียดนามได้แล้วที่จองไว้
ไป ไปด้วยกันไปด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้า ข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ